สี่ทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่พิกัด หนองยับล่องครับผมขาล่องใต้นะฮะ เขตเมืองเพชรบุรีนะ พอดีโชเทพครับเมื่อกี้โชเทพ อ่าแซงขวานะครับแซงขวาต่อหน้าต่อตาเลยครับสามคันลวดครับผม เรียกให้ผมจอดนะสัญญาณไฟฉาย เปิดสัญญาณไฟฉายใหญ่เลยนะครับส่องออกมาจากในรถผมไม่จอด นะฮะเพราะว่าที่ผมเรียนมาข้อกฎหมายนะครับสัญญาณไฟฉายไม่มี นะครับสัญญาณไฟฉายไม่มีครับผม เนี่ยผมกำลังดูว่าจะไล่ผมหรือเปล่านะกำลังดูอยู่ครับ ผมกำลังดูอยู่ ครับจะไล่ผมมาแล้วเนี่ยวันนี้ใส่ใส่ชุดเต็มยศอยู่ด้วย <laughs> เหมือนรู้เลยอ่ะ เดี๋ยวดูสักพักนะ จะไล่มาไหม เพราะพิกัดที่ผมรู้มานะขาล่องใต้มีก็เกินหนองยับล่อง นะครับหนึ่งคันแล้วก็บายพาสชะอำอีกหนึ่งคันครับผม เพราะว่าสายรายงานมาเรียบร้อยแล้วนะฮะผมเลยตั้งใจที่จะแซงโชเทพให้ดูนะฮะ โชเทพให้ดูเลยแซงต่อหน้าต่อตาเลยสามคันลวด อ่าแล้วก็ไปตบไฟลงซ้ายตรงหน้าเขาอะดิ อืม เนี่ยเนี่ยผมก็แซงอีกแล้วเนี่ย อันนี้ผมก็กำลังแซงแซงไงเห็นไหมไฟเลี้ยวยังเปิดอยู่เลย อ่า ใครขับช้ากว่าผมผมแซงหมดอะนะครับผมไม่ชวนกันกระโดดกอดคอ กอดคอกระโดดข้ามหรอกครับ เนี่ยเห็นไหม พอเราดูว่ามั่นใจแล้วอะว่ามันปลอดภัยแล้วก็กลับเข้าสายนะครับเข้าไปอยู่ นะครับตามข้อกฎหมายนะฮะ อ่าอันนี้จะขึ้นขวาอีกขึ้นไม่ทันแล้วมีรถมาฮะ มีรถเทียบขวามานะครับ ขึ้นไม่ได้นะครับผิดจังหวะไปนิดนึง อ่ะขึ้นได้แล้วไปละ อ่า เห็นไหมแตกแตกแตกอยู่นะครับให้สัญญาณไฟกำลังออกขวานะครับ อ่าคุณพี่เจ้าหน้าที่ว่าไงครับจะไล่ผมมาเปล่าครับ วอนครับผมวอนครับวันนี้ผมวอนครับแกง่วงครับผม นะฮะผมกำลังวอนครับผม อยากได้สักคลิปอะครับ อืมนานๆใช้ทีเนี่ยข้อกฎหมายผมขึ้นสนิมหมดแล้ว นะครับ ผมว่าคงไม่มาแล้วแหละ นะฮะ ผมคิดว่าคงไม่มาแล้วแหละ นะครับ คิดว่าคงไม่ไม่ไล่มานะครับก็โอเคไว้เดี๋ยวดูที่บายพาสชะอำอีกทีแล้วกันนะเพราะสายรายงานว่ายังมีที่บายพาสชะอำอีกหนึ่งนะครับ โอเค รายนี้ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ